ไปหาผมเลย ไปน้ำไปได้วิ่งไป วิ่ง
เฮ้ย อันนี้ได้ ของแซ่บ อันนี้ลูกนี่ เอาไว้นี่ นี่นะอ่ะ อันไหนลูก อ๋อมากินนี่เหรอ โอ้อยากกินอันนี้มากกว่าเว้ย เม็ดทานตะวันเอา แกเม็ดทานตะวัน
ไอ้พวกทุกหนีเลย แมวตาย มันกัดแมวตายมันข่าวนะมึงนะ
เลย ยังไม่ได้รับสดทันเลย นี่อะไรไม่รู้ อ่ะ รีบยัดใส่ปากเลยเห็นพบสุกมา กินไปลูกกินไป เอ้ยแกะก่อนดี แกะก่อน
ไปละไปตรงงานแล้ววะ
ไป โฟร์แมนไปตรวจงาน
นั่งเฉยๆลูก
มันเห็นนี่ไอ้
เร่งเอาลูกวิ่งไปไหน
ลูบหัวดิ <laughs> ไปแล้วกลัวไอ้พบสุกกับพอไอ้พบสุกกันแหละเดินไปไหนมึงก็ไปตามเว้ย
นี่เลย
กลัวปีนละปีนหนีละเฮ้ย มึงนี่ชอบแท้ๆ เอ้ย นะ อ่ะจ้านี่จ้า อ่ะ กินแล้ว เทให้แล้ว นะ เจอพบสุขไปเลย <laughs> มึงมาทำไม <laughs> อยู่ไหนก็ตามไป นะ เจ้า เอาในนั่งเป็ดคนโยมยัดใส่ปาก ยัดใส่ปากเอาไว้ <laughs> เมื่อวานปีนเอา มะละกอ ทำไมไม่เล่นกับพบสุขว่ะฮะ <laughs> พบสุขมาวิ่งหนีเลย พยายามรีบจับยัดใส่ปาก เขาค่อยๆคายออกมา ก็มาเกล็ดกินคนเดียว <laughs> อะไรไหมจ๊ะ ลูกไข่คนเดียวไข่กองอยู่เพื่อนเลย <laughs> ทำปากด้วย
เอ้ยจอดิเอ้ย
ยืดให้ได้
เงาะเร็ว
งอแล้ว งอเปล่า
อ่ะ โยงสายปัญญามาเอากัน
ลองถ่ายให้มาตอนยืดให้มันจะดูดี
เดี๋ยวไป กดแสงสว่างก่อน โอ้ยตกใจยังเนี่ยเว้ย ปากใหญ่เลยอ่ะจ๋า เอาเด้อ
นะ โอ้โหโอ้ดึงทั้งถุงเลย
เอากิน
เอาเอาโอ้แน่นอนจริงๆเว้ย
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม อย่ายิ้มเอา
ดึงทั้งถุงเลย อ่ะ ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่นะจับไว้ มันจะได้เห็นพิกคือบ้างอะไรบ้างเงี้ย
เอากิน
โอ้โห ให้ลูกเดียวดึงทั้งถุงเลย
หยาดเลยเว้ย ดูธนาคารบ่เนี่ย
เก่าขา
กินละกิน
ลืมไปนี่ว่าเก็บไอ้ลองกองไว้ให้อยู่
เงาะหวานๆเอาไว้ให้หลายมื้อแล้ว
อันนี้กินลองกองวะโอ้ยลองเงาะเน่าเขาเอ้ยลูกไปเลย
แช่เย็นไว้
แสดงว่าเก็บไว้หลายวันเลยเนี่ย
แช่เย็นไว้
นะ
เม็ดนาวจักเกลือ เงาะก็สีดำหมดน่ะ
แซ่บๆนะวันนี้ได้กินเงาะโยม ได้กินเงาะอร่อยๆเจอพบสุขหนีเลยนะ
หวานหวานเอากินลูกกิน ผักกาดบ่มีบ่เนี่ย
เมื่อคืนนอนอยู่ บนศาลา
กินละกิน
บนหลังคา ศาลาการเปรียญ
หยาดเอากับมือเลยหิวหลายเงาะ
โอ้โห ยังว่าหิวจริง
เอาไว้ทาหลายมือก็บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
<laughs>
มื้อนี้มาแต่เช้านี่ฝนอากาศดีอากาศเย็น ลุยเลย แซ่บเลยรับมื้อนี้เงาะ
วันนี้ได้กินเงาะอร่อยอร่อย มันปักจับจับ
อ้วนก็ยังบ่เป็น กินลูกกินอ้าว ผมมีทุเรียนมื้อนี้ FC บ่ได้มาให้
จ๋อชอบทุเรียนนะคุณโยมนะแต่ว่า
กินเงาะถ่าๆซะก่อน
แพงไป <laughs> แซ่บๆ
ฝนสิตกจ๋อเอ้ยฝนสิรินมานะ พายุเข้าอ้าว ยิ้มนะครับบนนอนแล้วบัดนี้ก็ยิ้มนะ
กินแซ่บๆคุณโยม วิธีของจ๋อ
มันน่าดักจ๋อมันแช่เย็นไว้มันดำซื่อๆ
มันดำเฉพาะเปลือกเฉยๆ
เน่าก็มีอันนี้เราก็บ่กินเท่าแล้วเนาะ
แซ่บๆนะ
ปวดอีหลีรอเว้ย คลิปหนึ่งคนก็เบิ่งเกือบ300,000นะ นะจ๋อ300,000 ไป290,000นะขาดประจำคนก็
นะ
อย่าเยี่ยมแม่ล่ะ
<laughs> หยิบไปได้
อย่าเยี่ยมอย่าเยี่ยมอย่าเยี่ยม
<laughs> ยังไงล่ะ นักเลงเว้ย อ๋อ
กินรถบ่ยาดอกอ้าวอย่ายิ้มจะเฮ็ดจังซั่นแม่ล่ะโอ้ย